โหกับอาแปะPG นะครับผมทุนน้อยแต่โหดทั้งรางวัลนอกและรางวัลในนะครับผม สายทุนน้อยนะครับในคลิปมีของดีคือมี100ฟรีในคลิปเท่านั้นนะครับผมเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปกับอาแปะPG สวัสดีกันด้วยนะครับเจอกับแอดบูมสูตรสล็อตอีกแล้วนะครับพบกับอาแปะ PG นะครับก่อนเริ่มมากับทุนเพียง400 บาทเท่านั้นนะครับผมจะพามาดูว่า ปั้นไปได้เท่าไหร่นะครับผมดูกันเลยนะครับจำไว้นะครับว่ามี400 บาทนะครับท่านที่แบบว่ามี100สามารถปั้นได้นะครับผมหรือว่ามี100อยากได้เพิ่มมาอีก100เอามาจากคลิปนี้เท่านั้นนะครับ100นะครับอยู่ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับผม100ได้100จากแอดบูมนะครับมา ไปดูกันเลยนะครับพร้อมๆกันว่าอาแปะจะแตกดีจริงหรือเปล่านะครับสำหรับท่านที่ยังไม่สมัครนะครับอยู่ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ก่อนเลยนะครับรับโปรโมชั่นจากแอดบูมไปเลยนะครับ100ก่อน มาเข้าเรื่องกันก่อนครับผม แตกดีนะแอดบูมว่าเกมนี้แตกดีนะครับผมกับการนิชานะครับที่อยู่ทางซ้ายมือนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบ six way นะครับหรือระบบ6ทางนะครับมีรางวัลนอกค่อนข้างที่จะเยอะนะแรกๆอาจจะปั่นไม่ค่อยเจอนะ ซื้อ future ไปเลย ผมขอซื้อ future เลย มาดูกันว่าซื้อ future รอบนี้จะคุ้มหรือเปล่านะครับผม มาเล่นพนันไปเลยนะครับการหมุนฟรีข้างล่างคือตัวคูณนะครับผมข้างบนคือหมุนฟรีนะครับ ข้างล่างคือตัว คูณนะครับข้างบนหมุน10ข้างล่างตัวคูณเท่าไหร่ครับโอ้โหคูณ10ข้างบนครับไป หมุนฟรี12รอบอันนี้ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับคล้ายๆกับกิเลนนะครับแต่กิเลนไม่สุ่มมาให้เลยนะครับผมแต่นี้ต้องหมุนการพนันเอานะครับผมนะครับก่อนจะบอก ทุกท่านเสมอก่อนที่จะเล่นนะครับให้เลือกเกมดีๆนะครับมาดูที่ช่องแอดบูมก่อนเล่นนะครับถ้าไม่ดูนะบอกเลยว่าไม่แตกแล้วก็ไม่รู้จะไปเล่นเกมไหนอะไรยังไงนะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะมา14รอบกับคูณ14ข้างล่างจะได้เป็นคูณ16หรือเปล่าค่อนข้างได้เปรียบนะครับอาแปะนะเรื่องการคูณเนี่ยผมบอกเลยว่าดีที่สุดแล้วเอาคูณ18ไปเลยนะครับกับ14รอบ ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับ คูณ20กดไปเลยครับผม กดยาวๆนะครับผมสำหรับท่านที่แบบว่า ดูอยู่ก็ให้ดูใช้วิจารณญาณในการเล่นดีๆนะครับ14ครั้งกับคูณ20ผมซื้อคูณไปนะครับผมซื้อไปนะ400นะใครที่อยากซื้อแบบแอดบูมก็ซื้อได้เช่นกันนี่ มาแล้ว120คูณ20 700แล้วครับแป๊บเดียวคืนทุนแป๊บเดียวคืนทุนมี400ซื้อไปเลย แป๊บเดียวเท่านั้นครับคืนทุนเลย ดูรางวัลก้อนโต มันคืนทุนเลยนะครับผมในนัดเดียว ซื้อครั้งเดียวแม่งแบบคือไม่ต้องทำอะไรอ่ะแค่400อ่ะ นี่72คูณ20ไปทีครับ280อ่ะหรือเปล่าเยอะกว่านั้นอยู่นะใช่แหละ นะครับผม32คูณ20ครับ มา โอ้ยรางวัลรวมไม่เฉยนะครับไม่ใช่แบบ30มาคูณนะครับผมมาไปปั่นกันยาวนะครับผม การคูณของเราเหลือ20กับอีก9รอบนะครับผม ไม่คูณไม่ขึ้นนะครับคูณคืออยู่เท่านี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นกิเลนกดิชานะคูณจะขึ้นเรื่อยๆนะครับตามนี้นะครับผมมาอีกตั้ง8รอบนะกับคูณ20คือยาวๆครับผมยังไงก็ได้นะ ยังไงก็ได้อยู่เลยครับไม่มีเสียครับผมมาเริ่มมาแค่400ตอนนี้แม่งอัพมา 1,700 ละเกินไป เกินเบอร์นะครับผมค่อนข้างที่จะ เวอร์วังโอเคนะผมว่านะ ไปครับ การหมุนฟรีที่เหลือ3รอบนะครับเหลืออีก2รอบนะครับผม ไปครับ อุ้ย 2,100 แล้วเหรอ400ได้มา 2,100 จะร้องอุ้ย 4,900 นี่ เริ่มมาแค่400 200ก็ทำได้200 บาทก็ทำได้ครับไม่ใช่ยากใครที่มีทุนแค่100แต่อยากได้100มากกว่าผมเลยในคลิป บอกมาจากแอดบูมสมัครเลยลิงก์ใต้คอมเมนต์สมัครและคอมเมนต์ใครสมัครแล้วไลน์ตังกันตัวหน่อยนะ 3,000 โอ้โห400 บาทแม่งได้ 3,000 ยังไม่จบนะมันยังไม่จบอีก โอ้ หัวจะปวด หัวจะปวดเลยครับท่านผู้ชมนะ รางวัลก้อนโตอะไรครับรอบนี้400โอ้โหอย่างเยอะ นี่คือทุนนะรางวัลรวม 5,400 บาท อิ่มอิ่มไปเลยโอ้โห จะบ้าเกินไปแล้วนะครับนะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผม100ฟรี100จากแอดบูมสุดสล็อตเว็บตรงเท่านั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกท่านนะครับผม